เอาละเว้ย จอดเสมอกันเลย ออกตัวพร้อมกันเลย เออ จอดตรงนั้นแหละ เออ ใส่เสร็จ ออกตัวดูที่สองคันเนี่ย ใครจะออกตัวเอามันเสมอกัน เออใส่ก่อนใส่ก่อน ไอ้นี่ต่อน้ำหนักให้ ยันม่ากับ คูโบต้า เอาช่างอิมว่าคันไหนมันจะ แรงกว่ากันเอา
ไม่รู้ใครจะเอาหรือเปล่า
เดี๋ยวว่าโอ้ ออกตัวไม่ได้ถึงตรงนี้ใครออกตัวได้เอาระยะสั้นๆถอยก่อนถอยก่อน แค่นี้เด้อเอาแค่นี้เด้อ ถอยก่อน เอาพี่ยืนอยู่เนี่ยแค่นี้แหละ เอาเลยเฮ้ยไปปล่อยตัวไปปล่อยตัว เออ หนึ่งสอง เออ เออ ขนาดนี้มีของเยอะกว่าน่ะ ไอ้ใส่เกียร์อะไรเมื่อกี้ ฮะ ใส่เกียร์ว้าวเหรอ โอ้ ยันมาแรงจริงเลย โอ้ขนาดดินนุ่มๆนะเนี่ย คันละ50 ก้อน มีคนเรียงคนหนึ่ง อู้
ในรถเราอะไรจะใส่หรือว่าให้เขาใส่ก่อน
ให้เขาใส่ก่อน เราไม่มีคนเบรก
รอว่าต้องยากเขาจะให้เราเนาะไปเนี่ย
ฮะ
รอต้องยากเขาจะให้เราไปนะดูตรงแล้ว
ใช่ไหม โอ้มันขนได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย กลางปีกออกอีกอ่ะ อันนี้ก็ได้แล้วประมาณ20 ก้อน นี่ก็เกือบ30แล้วนี่ใช่ไหม ถึงไหม
บอกแล้วไม่ขนตอนนี้เจ้านี้อยู่บ้านในบ้านที่เราเข้ามาเนี่ยไม่ไกล
อ๋อ
คนไม่ไกล ไม่ขนไม่ไกล
อันนี้พวกนี้ได้เรียนไหมไม่ได้เรียน
จบแล้ว
จบแล้ว ไม่ได้ไปไหนก็คือ
จบยอดต้นตาล
จบจอตนอ <laughs> จองตนอด ก็ เขาก็ยังมีอาชีพเนาะ รายได้เสริมของเขานะครับ
น่าจะ
บางคน
จบม.3 พากันจบม.3
ใช่
บางคนก็จบม.6
จบม.3 บ้างม.6 บ้างบางคนก็
ม.6
ไปทำงานที่กรุงเทพบางคนก็อยู่บ้านช่วยพ่อแม่อยู่บ้าน
บ้านก็ต้องแบบนี้แหละถ้าไม่ทำแบบนี้นะไม่มีถ้างานแบบนี้ไม่ทำแล้วก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว
ใช่ครับหมดหน้านี้ก็คือหมดนอกนั้นก็มีแต่ยูคา
มันก็
ตัดไม้นิดๆหน่อย
ถ้าอย่างนี้มันก็ทำตัวอย่างนึงเราก็ไถปลูกมันแล้วก็ปลูกมันกันต่อ
ๆโอ้วนกันไปเรื่อยๆทั้งปีอยู่ที่คนจะขยันแค่นั้นแหละ
แล้วก็ปลูกมันเสร็จก็ขุดปุ๋ยคอกตาม
อ๋อ
นี้มันจะมีไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆแล้วแต่เขาจ้าง
ๆ
แต่ถ้าเราไปเนี่ยเราไปเป็นทีมเลยไม่ใช่เกม
ไปเป็นทีมก็ 2-3 คันนี่แหละ
โอ้
5 คัน แล้วแต่ถ้างานเยอะก็เรียกเพื่อนมาเยอะแต่ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณ
3 คัน 4 คัน โอ้ เนี่ยดินไม่ใช่นี้เลยนะนี่เนี่ย ทำไมมันไปได้วะ
อยากได้เรียนด้วย
เออ แป๊บเดียวเองดูอะรถอัดยังไม่เสร็จเลย พวกนี้ใส่จนจะเสร็จแล้วนี่
เมื่อกี้ได้ถามเขา
ไง เมื่อกี้เขาไม่ได้ถามแล้ว เพื่อนได้นับไหมนี่ นับตอนลง และตอนนี้ประมาณ30 3
ชั้นละ12ครับ
ชั้นละ12 12 1เป็น12 12 2เป็น24โอ้จะ40แล้วตัวนี่ คันนี้จะ40แล้วนี่
40ก็ เอาไป50ก็ได้400คันหนึ่ง
ไอ้คันนี้ทำไมมันใส่ได้น้อยกว่าล่ะ เข้าไปเอานู่นด้วยเด้อ
ยังไม่เต็ม ไม่ต้องถอนเข้าไปด้วย อยู่ตรงนี้ก่อนล่ะ เราจะดันทางเขาอยู่
เดี๋ยวเราดันทางก่อน
ไปเลย
ไปไม่ได้หรอกติดอยู่ตรงนี้
เอารถเอ็มทำร่องก่อนวะ
เอารถเอ็มลากเลยคอนเทนต์นะ
ไม่มีใครถ่าย108
ผมเดินมาก้อนติดต่อไป100 ก้อน
ว้า
งานแล้วหนุ่มฝั่งนู้นน่ะ
เอ้ย เออ
แล้วที่ต่อไป
นี่ได้ให้มาแก้มาเอา
แกใส่ไม่หมดเหรอ เอาเราจะไป ขนฟางกันวันนี้เราจะไปขนฟางนะ
สองก้อนเอากลับบ้านไปไว้กิน อ้าวเฮ้ยรถจะออกแล้ว
<laughs>
ฟางเขาตาม
คูโบต้า ดูเครื่อง แต่เอี๋ยววันนี้ช่างเอี๋ยวมา ลองเอา ดู ก็ เอาตามเก็บไปเรื่อยๆ อันนู้นรถ รถอัดก็รีบใหญ่เลยนะคะ จำเอาจำเอาจำเอา โอ้ ก็เรียงได้เยอะนะ ดู ฮะ ดู ตีโค้ง อย่างแรง ตีโค้งแรงเกิน โอเคค่ะ FC วันนี้ก็นี่ค่ะ บรรยากาศ แดดร่มลมตก พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ อยู่กับบรรยากาศทุ่งนาขนฟางค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า FC บ๊ายบาย